อันนี้รู้ใช่ไหม มันคิดข้ามช็อตไปแล้วอ่ะ คือปกติมันต้องหลอกใช่ไหม นี่มันคือแบบว่าอะไรเหมือนกับบ้านไม่มีคนอยู่ไปที่บ้านไหมอะไรเงี้ยแต่นี่มันหลอกเลยอ่ะ มันบอกว่าอยากจะให้แม่ดูตัวไอ้ผู้หญิงถ้ามันรักผู้ชายอยู่ใช่ไหมเอออยากให้แม่ดูตัวรีบไปเลย แต่ไม่รู้ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าแฟนเราเป็นหมาป่าหรือเปล่า ไอ้เป็นหมาป่าที่เจ้าเล่ห์ขนาดไหน งั้นเบอร์3เนี่ยเขาเหมือนกับเป็นเหยื่อไปแล้วไง ถ้าจะป้องกันเนี่ยต้องมาบอกเบอร์2แล้ว ต้องมีวิธีดูใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเบอร์3ปุ๊บ เรียบร้อยไปแล้วแต่ถ้าเกิดเขาไปอยู่ในกระแส NGO กับหมอที่ออกทีวีบ่อย เขาก็จะนึกว่าไม่เป็นไรเลยฉันสมัยใหม่มากตรงสมัยเลยเขากำลังพูดในสังคมให้ยอมรับคนอย่างฉันแล้วเดี๋ยวฉันก็จะพกถุงยางไม่อายใครฉันก็จะกินยาคุมไม่อายใครจะมายืดอกพกถุงอะไรเงี้ยแต่เอาเข้าจริงปุ๊บมันตรงข้ามเลย เพราะว่ามันไม่ได้ลดต้นตอคือพฤติกรรมเสี่ยง พอไม่ลดพฤติกรรมเสี่ยงปุ๊บมันเกิดเป็นความเคยชินเกิดเป็นความเสพติด นั้นอย่างที่บอกไม่ทำ ขี้เกียจไปซื้อ ปล่อยให้เป็นภาระฝ่ายหญิงอะไรอย่างเงี้ย งั้นจริงๆแล้ว แน่นอนเราต้องให้ความรู้เรื่องทักษะการใช้การป้องกันก่อนหรือหลังเห็นไหมมันก็มียาคุมเพศหลัง เห็นไหม หลังเสียตัวไปแล้วก็มียาคุมฉุกเฉินอะไรเงี้ยต้องให้เขารู้แต่ต้องให้เขารู้ด้วยว่าดีที่สุดคือการ ลดพฤติกรรมเสี่ยงนั้นและสำคัญคือการ หักห้ามใจยับยั้งชั่งใจการป้องกันสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความล่อแหลมหรือกระตุ้นเร้า นะต่างๆ
มันรักคนปลาเนี่ย มันชอบเล่นกับคนมันถ้าบางทีคนหายมันไม่กินครับ
เราอะเพชฌฆาตเนี่ยเราไม่กินคน
ครับ เลี้ยงอยู่กับมันตั้งแต่ตัวเล็กๆครับ และเนี่ยมันอยู่ในนี้นะครับ ใช่ครับ ธรรมชาติสวยมากเลยครับผมชอบครับ แต่เมื่อก่อนปลูกแค่ต้นเดียวแต่นี่มันงอก
พระอาจารย์รู้ว่าทำไมมันไม่กินคน
ทำไมครับ
มันเผลอกินคันที่มันยัก มันรีบขาย
นี่ครับ ถ้าแบบนี้นะครับที่หาดทรายที่บ้านผมสวยแบบนี้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเยาวชน โรงเรียนของผมนี่แหละครับไปช่วยกันทำความสะอาดครับ แล้วปลูกป่าชายเลนครับเพื่อสร้างธรรมชาติให้น่าอยู่น่าไปเที่ยวครับผม ครับผมก็บรรยายได้แค่นี้แหละครับ
แถวทุ่งวัวแล่นใช่ไหม
อะไรนะ
แถวทุ่งวัวแล่นแถวนั้นใช่ไหมที่สะอาดใช่ไหม
ไม่ใช่ครับถ้ำทองครับ
อ๋อที่ทับทองใช่ไหม
ถ้ำทองครับ
อ๋อสะอาดมากเลยใช่ไหม
สะอาดว่ามากเลยครับ
เพราะว่าโรงเรียนมากเอาวันนี้ไปเก็บ
ใช่ไปเก็บแล้วก็ไปปลูกป่าชายเลนด้วยครับ
อ๋อครับวันนั้นพระอาจารย์ไปเจอกล่องโฟมประมาณ20 กว่ากล่อง
ฮะ เอาละผมบรรยายได้แค่นี้นะครับ ครับ สวยมากเลยครับขอบคุณครับ
แต่ค่ายนี้ก็ทำให้ผมเสียใจนะครับ
ฮะ
เพราะเวลาผม เริ่มจะมีความสุขมากที่สุดและทำให้ผมเสียใจมากที่สุด คือเวลาตอนผมที่ใกล้จะกลับบ้านครับ ผมไม่อยากจะกลับบ้านผมอยากจะอยู่กับเพื่อนๆเลย
อ๋อ อืม นะครับ มีอะไรไหมครับ
หมดแล้วครับ
สาธุเวลามันอยู่โรงเรียนเนี่ยมันไม่เคยพูดมากอย่างนี้นะครับ ใช่ไหมครับ นั่นเห็นไหมครับครูยืนยันแล้วแสดงว่าความเป็นเพื่อนของพวกเราในทีมงานหรือว่าแม้แต่เพื่อนน้องๆที่มาค่ายเองเนี่ยก็แสดงว่าสื่อใจถึงใจของคันชิตได้นะครับ คันชิตโอเคแล้วนะ
เช้าเนี่ยตั้งแต่ได้รับงานกับพี่สตาฟเนี่ย ตีหนึ่งกว่านะครับ ให้คิดกิจกรรมสดๆของวันพรุ่งนี้วันเปิดค่ายเลยว่า ตื่นนอนเราจะทำอะไร ลงทะเบียนมีหรือยังเกมจะทำอะไรสถานที่ตรงไหน อุปกรณ์ครบหรือยัง คือพี่สตาฟทำงานหนักคิดกันตั้งแต่ตีหนึ่ง พอตกมาตอนเช้าเนี่ย ก็ มันอึดอัดตรงที่ว่า เราทำกิจกรรมไป เราเล่นเกมไป บางครั้งมันไม่ผลตอบรับ มันกลับมาไม่เต็มร้อยนะครับ ก็ แล้วก็ ผมกับพี่ๆสตาฟ ฝ่ายกิจกรรมเนี่ย ก็ไม่ได้เตรียมงานกันมาก่อน พอมาถึงเจอกันวันแรกเลยเนี่ย ก็ชวนกันคิดว่าจะเอากิจกรรมอะไรให้หนึ่งวันเนี่ย ให้น้องๆได้ มีกิจกรรมทำ และภายในหนึ่งวันเนี่ยให้ได้สาระน่ารู้เกี่ยวกับโครงงานคุณธรรมด้วย ก็คิดกันสดๆตอนนั้นแล้วก็ทำกันสดๆตอนนั้นนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ย กิจกรรมมันออกมามันอาจไม่สวยหรู เพราะว่าตั้งแต่ ผมเข้าค่ายโครงงานคุณธรรมมา ค่ายนี้ครับกดดันในตัวผมมากที่สุดเพราะว่า มันเป็นค่ายที่เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วมันเป็นค่ายที่เราต้องคิดกิจกรรมสดๆทำสดๆต่อวินาทีวินาที แล้วพิธีเปิดก็คิดกันสดๆตอนนั้น จะหาซื้อเทียนมันก็หาไม่ทัน พี่ออฟแล้วก็พี่สตาฟหลายๆคนก็คิดว่าในเมื่อเรามีกระดาษ ในเมื่อเรามีจำนวนประชากรคน เราก็ใช้สิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย เป็นพิธีเปิด ถึงมันออกมาไม่สวยหรู แต่มันก็ได้เปิดพิธีเพื่อจะพัฒนาพี่เลี้ยง แล้วก็มาวันนี้ ครับ ขอบคุณครับ
หรือว่าลูกศิษย์เนี่ยได้อัดอั้นกับตัวเองนะ แล้วก็ไม่รู้ใครจะเปิดจะจัดอย่างนี้ให้เมื่อไหร่ ครูในโรงเรียนด้วยกันเนี่ยก็ไม่เคยมีใครทำวงนี้ให้สักที นี่เด็กแค่ทำงานร่วมกันไม่กี่วันยังมีเรื่อง คาใจขนาดนี้ แล้วครูทำงานเป็น10 10 ปี นะเราก็หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดกระบวนการกลุ่มเรียนรู้อย่างกัลยาณมิตรกับทุกๆวงการของการทำงานโดยเฉพาะครูและก็เด็กนักเรียนต่อไปนะก็ต้องขอโทษด้วยที่หลายๆอย่างสดแล้วก็ใหม่ ทุกคนต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไรก็ขอขอบคุณที่ให้โอกาส ให้พระอาจารย์ได้คิดค้นกิจกรรมใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ก็ขออนุโมทนานะครับ มีอะไรก็ขอกราบขออภัยนะขอโทษทุกท่านนะมีอะไรที่เป็นสิ่งดีๆก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกันนะ สาธุ